วันนี้จะขอบรรยายธรรมเรื่องเวสสันดรชาดก กัณฑ์ที่ 7 คือ กัณฑ์มหาพน ชูชกออกเดินทางตามคำแนะนำของพรานเจตบุตร จนมาถึงอาสมพระอัจจุต ฤๅษี กล่าวมุสาว่าเคยสมาคมคบหากับพระเวสสันดรมาแต่ก่อน พระองค์จากตนมานานจึงใคร่ที่จะได้พบ พระอัจจุตฤๅษีหลงเชื่อ จึงให้ชูชกพักนอนคืนหนึ่ง รุ่งขึ้นก็ชี้ทางให้ชูชกไปหาพระเวสสันดรและกล่าวว่า ภูเขาที่เห็นนั้นเรียกว่าเขาคันธมาศ ต่อไป จะถึงซึ่งสระมุจริน ซึ่งอยู่ใกล้พระอาสมของพระเวสสันดร มีดอกบัวและปลาต่างๆหลายอย่างข้างบน มีพันไม้นานาชนิด มีผลไม้ชนิดต่างๆ และมีผลไม้หลายอย่างในบริเวณพระอาสม ต่อนั้นไป ก็จะถึงป่าหิมพานต์ มีสัตว์ต่างๆ เหลือที่จะประมาณนับ สัตว์ที่สำคัญก็คือราชสีห์สี่จำพวก ได้แก่ 1. ติณราชสีห์กินเส้นหญ้าเป็นอาหาร 2. การสิงห์กินเนื้อสัตว์เป็นอาหาร 3. บันทุสุรมครินกินเนื้อสัตว์เป็นอาหาร 3 ชนิดนี้รูปร่างคล้ายโคขนต่างๆ มีสีหม่นมอดำ และสีเหลืองเรื่อม 4. ไกสรสิงหราช ปลายหาง เท้า และปาก สีแดง ตามตัวสีขาว สร้อยคอแดง มีสีแดงผ่านกลางหลัง อยู่ในน้ำ นอกจากนี้ยังมีสัตว์อื่นๆอีกเป็นอันมาก สารพัดอย่าง ถ้าท่านไปตามคำแนะนำ ก็จะถึงพระอาสมของพระเวสสันดร ชูชก ทำประทักษิณพระอัจจุตะฤาษี3 รอบ แล้วอำลาเดินทางต่อไป ข้อคิด 1. ฉลาดแต่ขาดเฉลียว มีปัญญาแต่ขาดสติ ก็เสียทีพลาดท่าได้ง่าย 2. สงสารชิบหายเชื่อง่ายเป็นทุกข์ 3. คบคนให้ดูหน้า หน้าตาหน้าที่ หน้าในจิตใจ ซื้อผ้าให้ดูเนื้อ ซื้อเสื้อให้ดูลาย ซื้อไร่ให้ดูดิน จะได้ไม่ผิดพลาด ผู้บูชากันมหาพล จะได้เสวยสมบัติในดาวดึงส์เทวโลกนั้นแล้ว จะได้ลงมาเกิดเป็นกษัตริย์มหาศาล มีทรัพย์สฤงคารบริวารมาก มีอุทยาน และสะโบกขรณีเป็นที่ประพาส เป็นผู้บริบูรณ์ด้วยศักดานุภาพเฟื่องฟุ้งไปทั่วชมพูทวีป อีกจะได้เสวยอาหารทิพย์เป็นนิจนิรันดร์ กันมหาพล มี 80 พระคาถาพันบรรเลงเพลงเชิดกรอง ประกอบกิริยาเดินไปอย่างรีบเร่งของชูชก ซึ่งได้รับการบอกเล่าหนทางจาก อัจจุตฤๅษีแล้ว ก็ขอจบพระคาถาพันกันที่ 7 เพียงเท่านี้นะคะ สาธุ สาธุ สาธุ